สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ก็มาพบกันกับช่องสาวโคราชไกลถิ่นอีกแล้ว วันนี้ฉันที่พากินยำวุ้นเส้นพี่น้องยำวุ้นเส้นมาเด้อมาเด้อมากินนำกันแซ่บๆยำวุ้นเส้นเผ็ดจัดจ้านพี่น้องเอ้ยวันนี้ฉันไม่ใส่น้ำขอเน้นแห้งๆแล้วกัน <laughs> เอาแห้งๆวันนี้โอ้เคยกินแต่มือเนาะมากินช้อนสิถนัดไหมนี่นะอืมเผ็ดดีอืมวันนี้อากาศเย็นวันนี้ไม่ได้พาลูกออกเดินวันนี้จอดกันรับฉันก็เลยได้โอกาส <laughs> มีเวลาแล้วเดี๋ยวเนี่ยโควิดเนาะแฟนก็ตกงานแล้วเขาให้ออกมันใส่ใบผักหอมปีดายำใส่สารพัดเลย <laughs> ยำสารพัดพี่น้องเอ้ยมาเด้ออร่อยดีดอกเด้พริกเนาะมันเป็นพริกเม็ดใหญ่เนาะใส่นี่แดงคันเด้ออืมแซ่บเบอร์ขออนุญาตใช้มือดีกว่าไวดีนะมาเด้อพี่น้องเด้ออร่อย ต้องกินหลายๆหรอกผักก็ไม่มีวันเนี่ย ไม่ได้ออกไปน่ะ ฉันจะออกไปอาทิตย์ละครั้งพอแบบผักฉันหมดไหม บางทีเนาะไปบางทีเองไม่ซบเนาะไปร้านค้าน่ะไม่ค่อยมีผักเหลือเลยเด้ ของขาดแคลนเนาะ อากาศเย็นมันเนี่ย แล้วก็ร้อนแล้วก็เย็น ผักปลูกเอาไว้น่ะเหมือนจะอยากจะตาย <laughs> เผ็ดเลิศ แซ่บดอกเด้มาเด้อมาเด้ออร่อยเลิศ ทัดแม่ลืมน้ำไปไปเอาน้ำแม่หนึ่งในแม่วางแม่กอกไว้น่ะ ตักไว้น่ะ โอ้ แซ่บ ชื่นใจ เวลาไวๆ จักจะไปไหนจักจะทำอะไรดีทุกวันนี้เนาะ อยู่แต่บ้าน อืมเผ็ดสะเดิด มันเด้อพี่น้องแซ่บ เหมือนอิ่มไวไว อืม อิ่มแล้วพี่น้องกินไม่หมด ขอขอบคุณทุกคนที่เขามาชมในช่อง sawkoratkaithin จ้ะยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง sawkoratkaithin ด้วยเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปจ้ะบ๊ายบาย